ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA YARIS นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานปุ่มแท้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเบิกชิ้นงานช่องใส่ปุ่มตรงรุ่นมานะครับ ฝา cover นี่ก็ปิดไว้นะครับ ถ้าต้องการใช้ระบบเดิมก็แค่แงะออกมานะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้าสวิตช์มือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้เป็นมือเปิดแท้ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดล็อกนะครับ ประตูก็จะล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชัน smart door ที่ร้านจะมีแค่สัญญาณ สัตว์ไฟเลี้ยวนะครับ เวลาคลายล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกจะมีเสียงนะครับ กดคลายล็อกนะครับ ถ้ากดที่รีโมทจะมีเสียงล็อกและคลายล็อกนะครับ ล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ กรณีที่รถสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ นอกจากกดที่รีโมทคลายล็อก หรือว่ากดที่ smart door ได้ 1 ครั้งนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตว่าระบบจะดับเครื่องนะครับ แล้วก็รถยังล็อกอยู่นะครับ ทดสอบฟังก์ชันนะครับ กรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตอนนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ ทดสอบว่ากรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตัวนี้กลับมาที่รถไม่มีรีโมทนะครับ เหยียบเบรกนะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ครับถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณของรถจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอารีโมทกลับไปที่ตัวรถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ